เมืองพี่น้องกับคน มันเสาร์ครับ
สิคนให้น้ำตาลมันละลายก่อนนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ เราก็ปิดแก๊สได้เลยเด้ค่ะพี่น้องเพราะว่ามันของเราสุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ แกงบวชมันเสา หอมหอมค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะคะ อันนี้ก็เป็นมันที่เราขุดมานะคะ มันเสาหรือว่ามันไอสามเหลี่ยม มันเหลี่ยม แล้วแต่ว่าผู้ใดสิเอิ้นนะคะเนี่ยมันป่าเย็นปอกเปียกแล้ว วันนี้เราก็สิมาหั่นนะคะ ปอกเปียกล้างทำความสะอาดมื้อนี้เย็นว่าสิบวชค่ะ แกงบวช เฮ็ดง่ายๆค่ะ ตอนแรกว่าสิ แกงใส่ กระดูกอ่อนหมูเนาะค่ะพี่น้อง แกงจืดไหมคล้ายๆหัวแชเท้านะ แต่ว่าบ่ได้ไปตลาดค่ะ ก็เลยสิ มีน้ำตาลไอ้โตนดอยู่พอดีซื้อมาจากเพชรบุรีค่ะ ก็เลยว่าเฮ็ดของหวานกินดีกว่านะคะ เดี๋ยวมื้อรุ่นจั่งไปก่น มาเฮ็ดอั่น แกงอั่นจืดใส่กระดูกอ่อนหมูให้พี่น้องเบิ่ง แกงเลียงก็ได้ค่ะ มันเฮ็ดได้ มันเอาไปเฮ็ดอาหารได้ อืม เป็นตาแซ่บค่ะกรอบๆอันนี้เราต้อง หั่นแล้วเราก็สินำมาไปลวกค่ะพี่น้อง เอาไปต้มก่อน เพราะว่ามันจะมียางเหนียวๆนะคะ นี่ แล้วเราก็จั่งสิเอาไป ต้มใส่น้ำกะทิอีกเที่ยนึงค่ะ เดี๋ยวเย็นหั่นแล้วก่อนนะคะพี่น้อง หลังจากที่เราหั่นแล้วนะคะเราก็นำมาต้มในน้ำเดือดนะคะ ประมาณ สิบนาทีนะคะ สิบนาทีค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ พยายามคนหม้อนะคะ ต้มประมาณสิบนาที ไม่ให้เละนะคะ แค่ว่า ให้ช้อนเราสักลงไปขาดนะคะพี่น้อง เดี๋ยวครบสิบนาทีเรามาเบิ่งกันค่ะ หลังจากเราต้มครบสิบนาทีแล้วนะคะ บัดนี้เราก็ตักขึ้นนะคะ ไปแช่น้ำไว้ค่ะพี่น้อง เราจะแช่น้ำไว้ระหว่างที่เรา ไอ้ สิเคี่ยวน้ำกะทิใหม่นะคะพี่น้อง แล้วเราก็จั่งตักลงไปนะคะ ตอนน้ำกะทิเดือด บัดนี้เราก็สิไปเคี่ยวน้ำกะทิต่อนะคะพี่น้อง ใส่น้ำตาลลงไปค่ะพี่น้อง หวานหน่อยหวานหลายตามใจชอบเลยค่ะ เดี๋ยวก็สิคนให้น้ำตาลมันละลายก่อนนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ
หอมน้ำตาลหอมใบเตยครับ
บัดนี้เราก็ ตักมันลงได้เลยค่ะบัดนี้ เราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะพี่น้องเพราะว่ามันของเราสุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ สุกแล้วเรียบร้อย ปิดแก๊สเลยค่ะ ก็แล้วแล้วนะคะ ไอ้ บวชมันเสาของเขานะคะแกงบวชมันเสา หอมหอมค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวบ้านของนางYENด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ